สวัสดีครับทุกคนพบกับ Arsenal Thailand เวอร์ชัน Euro 2020 นะครับเข้าสู่วันที่ 4 กันแล้วนะครับกับบทวิเคราะห์ของผมก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับดูบอลอัปเดตผลรวดเร็วทันใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ Euro 2020 นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นยูโรพิเศษที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าจะมีการแข่งขันทั้งหมด 11 ประเทศจาก 11 สนามนะครับก็เรียกว่าวันนี้เข้าสู่วันที่ 4 แล้วก็เป็นการแข่งขันของในกลุ่ม D แล้วก็ 1 คู่แล้วก็อีก 2 คู่มาจากกลุ่ม E นะครับกลุ่ม D ได้เป็นการแข่งขันระหว่างสกอตแลนด์กับเช็กนะครับแล้วก็กลุ่ม E จะเป็นการแข่งขันระหว่างสเปนพบกับสวีเดนแล้วก็โปแลนด์กับสโลวาเกียนะครับโดยที่ไปที่กันกลุ่ม D ก่อนกลุ่มที่เหลืออีก 1 คู่นะครับสกอตแลนด์พบกับเช็กนะครับสกอตแลนด์นะครับเป็นทีมที่เรียกว่าทีมที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะเป็นทีมที่ว่ามีแฟนชาวไทยหลายคนชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ในการแข่งขันยูโร 2020 รอบนี้สกอตแลนด์เนี่ยเข้ารอบมาจากการเล่นเพลย์ออฟในเนชั่นลีกนะครับส่วนหน้าของทีมชาติเช็กเนี่ยอยู่ร่วมสายกับอังกฤษในรอบคัดเลือกนะครับกลุ่ม A แล้วก็จบด้วยการเป็นรองแชมป์แล้วก็ พอมาเล่นกันในรอบสุดท้ายอีกก็ยังมาเจออังกฤษอีกเช่นเดียวกันสำหรับทีมชาติเช็กนะครับเรียกว่าหนีกันไม่พ้นนะครับโดยที่การเลือกตัวของสกอตแลนด์ในปีนี้นะครับกับยูโร 2020 พวกเขาเลือกนักเตะมาจากในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ในบ้านเกิดของตัวเองในสกอตแลนด์ค่อนข้างจะเกือบทั้งหมดเลยนะครับสตีฟคลาร์กนะครับเลือกผู้เล่นแนวรับนะครับทั้งแอนดรูว์โรเบอร์สันของลิเวอร์พูลนะครับครีแอนเทนี่จากอาร์เซนอลแล้วก็ทางด้านของเลียมคูเปอร์จากลีดส์ยูไนเต็ดมากันครบเลยครับส่วนกองกลางต้องบอกว่าหลายคนคุ้นชื่อแน่นอนครับบิลลี่กิลมอร์นะครับกองกลางเชลซีสกอตแม็กโทมิเน่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจอห์นแม็กกินนะครับจากแอสตันวิลล่าแล้วก็คาลัมแม็กเกรเกอร์จากกลาสโกเซลติก4คนนี้มาครบครันแน่นอนครับแต่เกมรุกครับพวกเขาเลือกตัวค่อนข้างน้อยเลือกมาแค่3คนเท่านั้นหนึ่งในนั้นที่หลายคนคุ้นชื่อคือเชอดัมนะครับหัวหอกจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับอันนี้คือในส่วนของสกอตแลนด์ขณะทางด้านของตัวเช็คนะครับลูคัสโพรวอตครับเกมนี้จะพลาดแน่นอนเนื่องจากมีการบาดเจ็บหัวเข่านะครับนอกนั้นเป็นทางเลือกให้ทีมทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นคู่หูจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับวลาดิเมียร์คูฟาแบ็คขวาแล้วก็โทมัสซูเชกกองกลางอันนี้พร้อมลงสนามแน่นอนอีกคนนึงที่หลายคนคุ้นชื่ออีกหนึ่งดีก็คือปาทริกชีคครับหัวหอกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอันนี้ผ่านประสบการณ์ในกัลโช่เซเรียอามาแล้วด้วยนะครับนอกนั้นนะครับนักเตะของเช็กส่วนมากก็มาจากสโมสรสลาเวียปรากซึ่งเป็นสโมสรชั้นนำของประเทศแทบทั้งหมดเลยนะครับความน่าจะเป็นของเกมวันนี้นะครับถ้าดูจากผลการแข่งขันที่ออกมาเลยต้องบอกว่าหลังๆสกอตแลนด์ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับแม้ว่าอาจจะมีสะดุดแพ้ไปบ้างนะครับแต่ต้องบอกว่าในแง่ของการลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยการได้ลงเล่นในบ้านนะครับซึ่งวันนี้จะลงเล่นในกลาสโกเนี่ยก็ทำให้สกอตแลนด์ดูมีความได้เปรียบกว่าทางด้านของเช็คเล็กน้อยนะครับผลงานโดยรวมทั้งสองทีมใกล้เคียงกันนะครับเช็คเองก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดแต่ก็ต้องมองว่าถ้ามองกันในแง่ของ ปัญหาเดียวกันคือทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมที่มีปัญหาเรื่องเกมรุกนะครับค่อนข้างจะยิงประตูกันได้น้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่การเล่นนัดเปิดสนามการได้เล่นในบ้านตัวเองที่สกอตแลนด์น่าจะเป็นประโยชน์ต่อสกอตแลนด์เจ้าบ้านมากกว่าและเกมนี้ผมว่าสกอตแลนด์นั้นน่าจะเฉือนชนะเช็กไปได้นะครับนี่คือคู่สุดท้ายของกลุ่ม D ในรอบที่1นะครับผมอ่ะไปกันอีกคู่เลยแล้วกันนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับมาถึงกลุ่ม E นะครับกลุ่ม E นี่จะลงเล่นใน2สนามด้วยกันนะครับคือสนามหนึ่งในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซียแล้วก็อีกที่หนึ่งเล่นที่เซบียาในสเปนครับซึ่งสเปนนั้นจะลงเล่นใน เซบียาทั้ง 3 เกมนะในรอบคัดเลือกทั้งหมดนี่คือข้อได้เปรียบของสเปนที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยที่เกมแรกนะครับจะเป็นการแข่งขันระหว่างโปแลนด์พบกับสโลวาเกียนะครับโปแลนด์เนี่ยเข้ารอบมาด้วยการแชมป์กลุ่ม G ครับต้องบอกว่าฟอร์มพวกเขายอดเยี่ยมมากพวกเขาแพ้เกมเดียวใน 10 เกมในรอบคัดเลือกนะครับส่วนสโลวาเกียเนี่ยเข้ารอบมาด้วยการผ่าน การเพลย์ออฟจากเนชั่นลีกนะครับซึ่งก็เหมือนกับสกอตแลนด์นั่นแหละนะครับเข้ามาด้วยกันในรอบนี้นะครับความพร้อมทั้ง2ทีมครับทั้งของโปแลนด์เนี่ยก็จะต้องอย่างแรกเลยเป็นข่าวร้ายคือไม่มีชื่อของคริสตอฟเปียนเทคนะครับหัวหอกจากแฮร์ธ่าเบอร์ลินอันนี้บาดเจ็บพักยาวไปเรียบร้อยหลุดทีมนะครับแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามครับเดอะแบกของทีมครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ซึ่งฟอร์มสุดยอดจริงๆของในช่วง2ปีหลังสุดกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เขาก็ยังเป็นกองหน้าคนสำคัญของทีมก็ยังติดทีมมาอยู่อย่างแน่นอนครับตัวโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้โดยที่มีทางด้านของอาคาดิอุสมิลิกครับหัวหอกจากโอลิมปิกมาร์เซย์เป็นคู่หูในแดนหน้านะครับนอกนั้นก็มีทั้งนักเตะที่คุ้นชื่อกันอย่างยานเบนาเรกนะครับเกเกกอสคิโชเวียกเปียโตรซิลินสกี้แล้วก็มาทิอุสคลิชเรียกว่ามาทิอุสคลิชนะครับติดมาครบครันเลยสำหรับทางด้านของโปแลนด์นะครับแล้วก็อีก2คนที่หลายคนคุ้นชื่อกันคือนายทวารอย่างวอเชคเชสนีแล้วก็ลูคัสฟาเบียนสกี้ก็ติดทีมมาชุดนี้ด้วยในการของโปแลนด์นะครับในส่วนของสโลวาเกียครับสโลวาเกียสเตฟานทาโควิชนะครับเรียกนักเตะเรียกว่าจากหลายทีมหลายสโมสรทั่วยุโรปเลยรวมทั้งอีกหนึ่งคนที่หลายคนชื่นชอบก็คือทางด้านของมาเรกฮัมซิกซึ่งตอนนี้อยู่ในสวีเดนก็ติดทีมมาด้วยแล้วก็คิดว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายในระดับชาติของตัวมาเรกฮัมซิกด้วยนะครับแนวรับก็ยังคงมีมิลานสครินเนี่ยครับตัวหลักจากอินเตอร์มิลานนะครับมีมาร์ตินราฟกาในทวารจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ยูราชุชกาครับกองกลางจากปาม่าก็ติดทีมมาด้วยนะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับต้องบอกว่าสถานการณ์ของตัวโปแลนด์เนี่ยแล้วก็สโลวาเกียเนี่ยผลงานค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับตัวสโลวาเกียเนี่ยดูดีกว่านิดหน่อยไม่เพราะว่าพวกเขาไม่แพ้มาเลยใน5เกมติดในช่วงหลังก่อนจะเข้ายูโรเนี่ยแต่ว่าต้องบอกว่าสโลวาเกียที่ว่าไม่แพ้ใครเนี่ยก็ไม่ชนะใครเหมือนกันคือพวกเขาชนะ1แล้วก็เสมอ4เกมรวดเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญมากๆสำหรับทั้งสองทีมหากคิดจะเข้ารอบนะครับเพราะว่ายูโรปีนี้เนี่ย มันมีการที่จะบอกว่า อันดับ3ที่ดีที่สุดเนี่ยจาก6กลุ่มเนี่ยทั้งหมด4ทีมจะได้เข้าไปสู่รอบต่อไปดังนั้นเนี่ยเกมการแข่งขันในเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้ามองในระยะยาวๆแล้วเหลือสเปนและเหลือสวีเดนที่ต้องเจอกันอีกเนี่ยสำหรับ6 2ของทีมนี้เนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์ของเกมนี้สำคัญมากใครชนะมีโอกาสที่จะครองความได้เปรียบและเข้ารอบสุดท้ายค่อนข้างสูงนะครับทำให้เกมนี้ผมมองว่าด้วยสถานการณ์ของความฟิตความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมแล้วก็เรื่องของฟอร์มการเล่นทั้ง2ทีมเนี่ย ปัญหาเล็กๆน้อยรายละเอียดเล็กๆน้อยของเกมเนี่ยอาจจะเป็นการตัดสินเกมได้นะครับอย่างไรก็ตามผมยังมองว่าเกมนี้มันน่าจะเป็นเกมที่เครียดทั้งคู่ไม่มีใครอยากจะสะดุดพลาดไม่มีใครอยากที่แพ้ดังนั้นเกมนี้ผมมองว่าโปแลนด์กับสโลวาเกียน่าจะแบ่งแต้มกันไปในเกมแรกของกลุ่ม E นะครับมาครับต่อกันเลยถึงอีกหนึ่งคู่นะครับซึ่งเป็นคู่ใหญ่ของในกลุ่ม E ในรอบแรกนี้เลยก็คือของสเปนจะพบกับสวีเดนสเปนนะครับจะเล่นในเซบีย่านะครับพบกับสวีเดนซึ่งเรียกว่าเป็นทีมที่ว่าต้องเจอกันมาบ่อยครับคู่นี้เรียกว่าเจอกันมาบ่อยเพราะว่าในรอบคัดเลือกก็เจอกันมาแล้วในกลุ่ม F นะครับก็โดยทั้งสองทีมเนี้ยเจอกันโดยที่สวีเดนนั้นเป็นแค่รองแชมป์ส่วนสเปนก็เป็นแชมป์ไปโดยที่การเจอกันในรอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยตัวทางด้านของตัว สเปนเนี่ยชนะ1แล้วก็เสมอ1นะครับชนะที่บ้านของสวีเดนนะครับแล้วก็เสมอกันที่บ้านที่สเปนนะครับผมในส่วนของความพร้อมทั้งสองทีมนะครับกระทิงดุครับหลุยส์เอนริเก้นะครับมาแปลกมากๆเพราะว่าพวกเขาไม่เลือกตัวนักเตะจากเรอัลมาดริดเลยแม้แต่คนเดียวรวมทั้งเซร์คิโอรามอสด้วยโดยรามอสเนี่ยให้ผลเรื่องว่ามีอาการบาดเจ็บแล้วก็ความฟิตไม่ถึงนะครับก็ตัดตกไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับชุดนี้ก็สเปนเนี่ยมีการปรับทัพมีการปรับเรื่องเกี่ยวกับความฟิตความพร้อมเรื่องเกี่ยวกับหน้าใหม่เลือดถ่ายเลือดใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งนั้นคือทางด้านของอาร์เมริกลาปอกกองหลังจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีการโอนสัญชาติจากฝรั่งเศสมาเป็นสเปนแล้วก็เอนริเก้ก็เรียกใช้งานเข้ามาสู่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ทันทีนะครับอีกคนหนึ่งที่หน้าใหม่ๆนะก็เป็นเอริกกาเซียแล้วก็เปดรี้สองนักเตะบาร์เซโลนานะครับส่วนหน้าเดิมที่คุ้นๆตาก็มีทั้งอัลโรมอร์ตาเตียโกคันทราโกเก้นะครับรวมทั้งส่งเซโกบุสเกตนะครับโดยที่บุสเกตเนี่ย มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด -19 นะครับแล้วนี้ต้องกักตัวอยู่อย่างไรก็ตามเนี่ยเอริเก้มองว่าน่าจะหายทันในช่วงการกักตัวน่า จะฟิตพร้อมทันในเกมที่2หรือเกมที่3ที่จะเตะในช่วงสัปดาห์หน้านะหรือ2สัปดาห์ต่อไปเนี่ยทำให้บุสเกตนั้นยังมีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้อย่างไรก็ตามเกมแรกเนี่ยน่าจะไม่มีชื่อบุสเกตนะครับในส่วนของการพบกับสวีเดนส่วนสวีเดนครับการที่ตอนแรกเลยมีข่าวดีว่าสลาตันอิบราฮิโมวิชเนี่ยจะกลับมาลงเล่นกับทีมชาติสวีเดนอีกครั้งก็ต้องฝันสลายไปนี่สลาตันอิบราฮิโมวิชนี้มีปัญหาบาดเจ็บนะครับแล้วสุดท้ายก็ถอนตัวไปเรียบร้อยทำให้เกมนี้ไม่มีชื่อของเขาแล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้แล้วไม่มีชื่อเขาเลยนะครับแต่ว่าตัวหลักของเขานี่ก็ยังมีหลายคนที่เข้ามานะครับทั้งในส่วนของเอมิฟอสเบิร์กครับจากอาร์เบไลซิกวิกตอร์ลินเดเลฟจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรวมทั้งอเล็กซานเดอร์อิซักนะโผหอกจากเรอัลโซเซดัดซึ่งปีนี้ฟอร์มค่อนข้างดีก็ติดทีมขึ้นมาแทนก็เรียกว่าเป็นความหวังใหม่แทน อิบราฮิโมวิชในทีมชาติสวีเดนนะครับสองทีมนี้พบกันหลายๆครั้งเนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์ของตัว สวีเดนเนี่ย มักจะผลงานไม่ค่อยดีเวลาเจอสเปนอันนี้ไม่รู้เป็นไรไม่ว่าจะผลงานดีแค่ไหนช่วงเวลานั้นจะพีคแค่ไหนเวลาเจอสเปนเหนื่อยทุกครั้งนะครับเช่นเดียวกับที่สเปนเองก็ต้องยอมรับว่าในระยะหลังเนี่ยพวกเขาเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะนะครับถ้ามองในช่วง 6-7 ปีหลังเนี่ยหลังจากบอลโลก 2014 เป็นต้นมาเนี่ย7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสเปนมีการเปลี่ยนทีมหลายหลายครั้งนะครับตัวนักเตะหลายคนอายุมากขึ้นออกจากทีมไปทั้งชาบี้อิเนสตาเรียกว่าหายไปหลายต่อหลายคนนะครับแล้วก็ตอนนี้มันกลายเป็นทีมที่มีทั้งเลือดเก่าเลือดใหม่ผสมกันและนี่จะเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่จะได้เห็นว่าพวกเขาทั้งเด็กหน้าทั้งเด็กใหม่และก็เด็กเก่าของทีมชาติสเปนเนี่ยจะรวมตัวกันได้มากน้อยแค่ไหนที่ผ่านมาสเปนมีบางเกมที่เล่นได้ดุดันน่าประทับใจเกมถล่มเยอรมัน 6-0 แต่บางเกมก็ยังมีเกมที่ดูแล้วน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับน่าจะมีเกมที่แบบน่าจะถล่มมากกว่านี้น่าจะชนะขาดแต่สุดท้ายแล้วสเปนก็ยังมีปัญหาเรื่องเกมรุกในพื้นที่สุดท้ายอยู่ดีนะครับเกมนี้ยังมองว่าด้วยความที่เล่นในเซบีย่านะเล่นในเมืองในสเปนเนี่ยความคุ้นเคยคุ้นชินทั้งสภาพอากาศทั้งเรื่องของสภาพสนามเนี่ยผมเชื่อว่าสเปนเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยการที่ผลงานต่างๆที่ออกมาเนี่ยตัวสเปนเองก็ ก็ที่ว่ายังมีมาตรฐานที่ดีกว่า ดังนั้นผมยังมองว่าเกมนี้สเปนน่าจะเปิดหัวได้ค่อนข้างดีกว่า แล้วก็จะเป็นผู้ชนะไปในเกมนี้นะครับ และนี่คือบทวิเคราะห์ทั้งหมดของผมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน และก็มีความสุขการ football นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับ ดูบอลอัปเดตผลรวดเร็วทันใจ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ไงก็ไปกันก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขกับการดูฟุตบอลยูโร 2020 ทุกคนครับ วันนี้สวัสดีครับ